เว้ย ขัดตัวเดียว โอ้จนร้อนคิดดูดิ
เสนอเมนูอะไรครับคอยติดตามรับชมนะครับ
เอออีสานเเดียว
รอเดือดรอเดือด
เลิศเลิศเลิศ
เห็นแตะหมอก็สิฮู้แล้วครับ
หมอไปเรา
พี่น้อง
หมอไม่ได้ ไม่เก่า
อันนี้ เมนูตอนเย็นนะครับอันนี้เมนูตอนเย็น สีแดงแดงองตรงนี่พี่น้อง
น้องได้
ไล่ ต้องไล่ ดูน้ำเดือดนะครับโอ้ ติดตามไปเรื่อยๆครับจะรู้ว่า เป็น อะไรอยู่ในหม้อนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ใช้เวลาว่าง ในการทำคลิป ขอบคุณกาแฟสะเดิด ขอบคุณปลาร้าแซ่บปากแดง นะครับ ขอบคุณจริงๆครับ แบ่งหน้าที่กันทำครับคนหนึ่งทำกับข้าวคนหนึ่งล้างจานนะครับ มีความสุขมากนะครับ ช่วยกันทำครับคนละไม้ละมือ <laughs> มันจะได้ เสร็จไวๆครับถ้าช่วยกันมันก็จะ เสร็จไวมากนะครับทัพพีอยู่ไหนครับ <laughs> เดี๋ยวต่อไปเราจะบิ้วตรงนี้ให้เป็น เคาน์เตอร์ห้องครัว ที่อลังการงานสร้างนะครับ ท่านผู้ชมคอยติดตามรับชม ต่อไปนะครับ ก็เป็นคอนเทนต์ สนุกสนานให้ท่านผู้ชมได้ ดู ผ่อนคลายหายเครียดนะครับ น้ำกำลังจะเดือดกลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง นี่คือวิธีการล้างถ้วยที่ไวมากเลยนะครับ ล้างถ้วยล้างชามกะละมังนะครับที่เราใช้เราอย่าไปแช่ไว้ครับเพราะว่า ของที่แช่ไว้มันจะไม่ดีนะครับ น้ำยา เราก็ใช้น้ำยาพิเศษนะครับ คัดสรร ผลงาน ในความสะอาด ด้านหนึ่งนะครับ พี่น้อง มาเบิ่งเอามาเบิ่งเอาน้ำเดือดแล้ว
เอาเนื้อเอาตู้เนี่ย
มันสิแม่นหยังมันสิแม่นหยัง
มันคือหมักนะ
มันจะเป็นอะไร <laughs> จะเป็นอะไร <laughs> โอ้แทนเรามาดูกันครับ ว่าในหม้อนี้คืออะไรนะครับ พี่น้องมึงเด้อพูดอะปลากระแยงไข่ มีแตะตูไข่ครับพี่น้อง ปลากระแยง ภาษาไทยอื่นปลาหยังบ่รู้จักนะครับ ไข่ทุกตัวครับ กิโลกรัมละ175 บาท ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่สนับสนุน ปลากระแยงมาให้เราทำอยู่ทำกินนะครับ มันนี่ก็น้ำเดือดจักน้อยใส่ผักอีตูเข้าไปใส่บักพริก ขาวสวนจักน้อยพอได้สดนะครับ ใส่น้ำพอเจาะครับ
อืม
นี่ครับเดือดกำลังเดือดพานเลยครับ ลองชิมมึงดูนะ ผู้ใดปรุงวะคือสุดยอดแต่ว่า ต้องมา เนาะ โอ้ย แข้งขาก็ปวดแล้วพี่น้อง นอนเขาโอ้คนเหนียวก็หน่อยเถอะ ข้าวเหนียวห่อเดียวป่ะ อิ่มบ่ ฮะ อิ่มบ่ จักหน่อยก็สิไปลองไปล่ำแล้วพี่น้องเอ้ย เปิดฤดูกาล นี่ได้ลองได้ล่ำ
อืม
เจอกันหลังออกพรรษาครับกับพระเอก หน้ามนคนโก้ หนุ่มสตูดิโอมาดใหม่8 นาที โอ้เดือดครับหอมห่วยเลยพี่น้องเอ้ย หอมกินผักอีตู ต้ม
เป็นไง
ปลากระแยงใส่น้องไม่สมโอ้มักนี่ดีครับน้องไม่สม ร้อน
ป๋าชาญศิลป์มาละ
นะ อะไรนะ
ชาญศิลป์
ช่างอะไรนะ
ชาญศิลป์อยู่หน้าบ้าน
อ๋อเหรอ อ้าวพี่น้อง มีคนมาหา
โอเค
2 นาที
อ้าว
กดปิดเลยสิครับถูกแปะแล้ว
กดตรงไหนเนี่ย ป๋าเดินตามไป
ฮัลโหลฮัลโหล
ปิด
ฟัง
ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปิด